อย่างอัลบั้มที่ warp ไปเนี่ยชื่ออัลบั้มอะไรครับ
จริงๆมีสองอัลบั้มครับแต่ว่าปล่อยไปแล้วอัลบั้มหนึ่งก็คือ
อ่าครับผม ชื่อ
มี Freedom of Depression แล้วก็ Freedom of Expression มีสองอัลบั้มครับอัลบั้มหนึ่งเป็นภาษาไทยอีกอันหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษครับผม
อืม อืม อ๋อคือตอนเนี้ยอัลบั้มนั้นนะมีกี่เพลงครับ
อัลบั้มนั้น อัลบั้มทั้งสองอัลบั้มใช่ไหมครับ
อ่าใช่
สองอัลบั้มเนี้ยอัลบั้มหนึ่งมี7เพลง8 track
อืม
แต่อีกอัลบั้มหนึ่งอ่ะ19เพลงครับผม
โอ้โห
19เพลง
เยอะมาก
นี่คือแป๊บทำคนเดียวเลยเหรอ
แต่ ทำคนเดียว
ทำแล้วปล่อยปล่อยทีเดียว
เดี๋ยวจะค่อยๆ
อ๋อค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย
ทำปล่อยทีเดียวผม คือผมทำเป็น process แบบว่า ผมชอบทำเพลงเป็น process อัลบั้มอะครับ
อืม
ผมจะไม่ได้แบบว่าซิงเกิลปล่อยซิงเกิลปล่อยผมไม่รู้สึกไม่ค่อยถนัด เพราะผมรู้สึกว่าพอผมวางคอนเซปต์แล้วอะและอยากให้มันอยู่ใน
อืม
เรียกว่าอะไรครับ มันมีคอนเซปต์ของมันนะครับและสมาธิในการอัดเพลงก็คือผมก็จะทำตารางเลยอัดกลองให้เสร็จ2เดือน
อ่าอ่า อ
กลองอย่างเดียืวกลองก่อนก่อนอื่นแต่ก่อนเสร็จแล้วเนี่ยผมต้องทำเพลงเสร็จก่อนแล้วนะต้องทำ
ม
demo เสร็จแล้ว
อืม
demo ที่ว่าคือปล่อยได้เลยอะไรเงี้ยครับที่มันเหมือนเพลงจริงแล้ว
อืม
80%อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ผมทำ demo ก่อน19เพลง แล้วค่อยไปไล่อัดทีละอย่างกลองเบสกีตาร์ทีละเครื่อง
อืม
แล้วพอมันเสร็จปุ๊บ sound มันจะผมรู้สึกว่ามันจะเป็น process ที่มันกลมกลืนแล้วก็
เพราะ feel เรามันอยู่ณ feel นั้นเราไม่ได้เปลี่ยน feel ตัวเองถูกไหมมันก็เลยไหลไปเรื่อยๆทำทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าก่อนอื่นผมก็ต้องแบบว่าทำให้มันเห็นภาพก่อนก่อนที่จะไปอัด
อืม
master จริงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วเลยใช้เวลานานกว่าปกติหน่อย
แล้วเวลาที่จะทำเพลงอะค่ะ อะไรคือแรงบันดาลใจหรือเราไปสร้างแรงบันดาลใจมาจากไหนในการทำเพลงอะค่ะ
อ๋อ แรงบันดาลใจในการทำเพลงนะครับ ซึ่งอ่ะถ้าเป็นแรงบันดาลใจจริงๆอ่ะ ผมอ่ะ ผมเป็นคนชอบดนตรีแล้วดนตรีมันคือแบบว่าน่าจะเป็นอาชีพเดียวที่ผมทำได้ในชีวิตแล้วครับ
อืม
แล้วก็ ผมก็ อยากแต่งเพลงตั้งแต่เด็กแล้วครับตั้งแต่ตอนเด็กๆผมก็เลยฝึกแต่งเอาเองมั่วๆตั้งแต่เด็กแต่งตอน Hot Wave ตอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบว่า
อืม
ทำวงกับเพื่อนก็เป็นคนแต่งเพลงมันกลายเป็นนิสัยโดยที่แบบว่า มันลืมไปแล้วครับว่าเหตุผลคืออะไรที่ทำให้ผมแต่งเพลงหรือเล่นดนตรีแต่เหตุผลหรือว่า
อืม
final แล้วที่ผมต้องการอะ
อ่าอ่า
ก็คือแค่การเล่าเรื่องออกไปในแนวเพลงที่เราชอบ ในรูปแบบต่างๆก็คือจะแต่งจากเรื่องจริงในชีวิตทั้งหมดเลย
อืม
ก็คือจากสิ่งที่เรา
อืม
ใช่สิ่งที่เจอมาตั้งแต่เกิด
สิ่งที่เราพบเจอมาเราก็เลยกลั่นมันออกมาเป็นดนตรีเป็นเพลง
ใช่ครับ การเอามาเป็นเพลงใช่ครับ
มีประสบการณ์ที่แบบได้มาจากเพื่อนไหมคะที่เอามาแต่งเพลงอะไรเงี้ย
ถ้าตอนนี้ ไม่มีเลยครับ
ยังคือเป็นเรื่องของตัวเองล้วนๆเลย
ถ้าเป็นของ Papyeah ใช่ครับโอ้ยเรื่องตัวเองล้วนๆเลยครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของตัวเองที่แบบว่าผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดเราเล่าออกไปแล้วมันสามารถ เป็นประโยชน์
อืม
เป็นอุทาหรณ์ หรือให้กำลังใจหรือ ทำให้ คนที่ฟังรู้สึก ได้อะไรจากเพลงเรา
อ
นั่นแหละคือเป้าหมายผมที่ผมรู้สึกว่า
ืม
อย่างน้อยเรื่องของเราต่อให้มันจะเป็นเรื่องเศร้าหรือเรื่องมีความสุขหรือเรื่อง อะไรก็แล้วแต่ อยากให้มัน ถ้ามันออกไปอย่างน้อยให้มันเป็นประโยชน์หรือว่า ช่วยอะไร
อืมเป็นแง่
ผ่อนคลายอะไรสักอย่างให้คนฟังไม่มากก็น้อย
ทางด้านหนึ่ง อืม
ใช่ครับก็เลยแบบว่าเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกอยาก เล่าเรื่องทำเพลงออกมา
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้ว ขอสักเพลงนะที่เรารู้สึกว่าเรากลั่นออกมาจากความรู้สึกเราจริงๆอ่ะอันนี้คือมันคือเพลงไหนในที่เราทำมาเนี่ย
จริงๆถ้าเกิดตอบเท่ๆก็ทุกเพลงครับ
ทุกเพลงเลยอันเนี้ย
<laughs> ผมกะว่าจริงๆกันจริงๆให้เลือก
เราชอบ story เอาอย่างเงี้ยเราชอบ story เรื่องของเพลงไหน
อ๋อ เรื่องนี้เรื่องเพลงเนี่ย ถ้าชอบ story จริงๆเลยนะครับ ผมชอบ เพลง7ครับ
เพลงเจ็ด
เพลง7อยู่อัลบั้มแรกผม เป็น concept เลย มันเป็นเรื่อง7ปี
อืม
เรื่องเวลาระยะเวลา7ปี อยู่ในเพลง7คีย์
อืม
7นาที แล้วก็เป็นเรื่อง7ปี ที่ผมเล่าเป็น sequence ไปเรื่อยๆในเพลง
อืม คือ
เล่าไป7นาที
เอาทุกอย่างในชีวิตเราอะ
ในระยะเวลา7ปี
อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
กลั่นออกมาให้มันอยู่ในบทเพลงเพลงนี้เพลงเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยเออเจ๋งอ่ะ
ผมก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้แล้วมันแบบว่ามันจะเป็นเพลงที่จะไม่มีเนื้อซ้ำเลยไม่มีท่อนซ้ำเลย
อืม
จนจบ จะมีแต่มีถ้ามีก็จะเป็นแบบว่าผมก็จะ reharmonize สมมติ hook เป็น hook แรกจะเป็น major hook 2ร้องเหมือนเดิมแต่เป็น
อืมอืม อืม
minor
อืม
เปลี่ยนเนื้ออะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่า ทำให้มันเป็นเหมือนการดูโอเปร่าหรือว่าดู ละครเวทีอะไรเงี้ยครับให้มันอยู่ในตรงนั้นไปเลย
คือถ้าจะอยากรู้เรื่องราวของ Papyeah นี่คือฟังเพลงนี้
ฟังเพลง
ใช่
เพลง
นี้ค่ะ
ครับในเพลง7
เจ็ดนี่คือ
เรื่องตอนสมัย7ปีก่อนหน้าที่ออกเพลงนั้น
อืม
นะครับก็เลยเป็นที่มาของอัลบั้ม7ด้วยครับ
โอ้ยเพลงที่ดี อืม
นั่นแหละครับก็เลยชอบ
ลึกนะดูลึกมากเลยนะคือเอาจริงๆผมก็ยังนั่งงงๆอยู่นะแบบ มันลึกอะลึกจนแบบ บางทีก็ไม่เข้าใจ บางทีก็ไม่เข้าใจเอาจริงๆนะบางทีไม่เข้าใจแต่
<laughs> แต่ผมยังไม่เข้าใจบางที
<laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันทำก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ทำออกมาแล้วนะ ตอนนี้ฝากให้น้องไปฝากผลงานนิดนึงดีกว่า
ผลงานนะครับ
ว่าผลงานที่ผ่านมา
ครับผม
มีอะไรบ้างเอ่ย
ก็งานที่ผ่านมาก็จะเป็นอัลบั้ม Papyeah อัลบั้ม7ครับผมก็คืออัลบั้มแรกของผมเลย
อืม
ซึ่งมีให้ฟังใน ทุกๆ streaming music แหละ แล้วก็ จะมีอัลบั้ม Freedom of Depression อีกครับ อันนี้ก็มีให้ฟังในสตรีมมิ่งหมดแล้วครับผมมี2 อัลบั้ม
อืม อืม
และส่วน MV ต่างๆก็จะอยู่ใน YouTube ก็ไปติดตามมันได้ครับผม
อืม
เพจก็เพจ Facebook ใช่ไหมครับก็แป๊บเย่เลยครับ
อ่า แป๊บเย่
ตรงตัวแป๊บเย่อินสตาแกรมก็แป๊บเย่ครับทุกอย่างแป๊บเย่หมดใช่ครับ
แป๊บเย่อะไรก็แป๊บเย่หมดแค่ search ชื่อนี้ขึ้นหมดทุกอัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ตามนั้นเลยครับหาง่ายมาก
หาง่ายๆ อันนี้ก็คือเรื่องราวของ น้องแป๊บนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องโชว์ให้เราดูกันเลยดีกว่า นะครับผมตอนนี้เดี๋ยว
ครับ
พี่ฝากตรงนี้ไว้ให้กับเรากันด้วยนะงั้นเดี๋ยวพี่กับพี่จอยขอไปดูข้างนอกก่อน
ได้ครับ ได้ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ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 
ครับผม ยกให้กับน้องนะครับ
หากยอมให้มันคลืบคลานเขาคือสมองเมื่อไร มันคงจะยากเกินไป สมองที่มันคิดเพี้ยนไป จะหันไปทางไหนมันก็มีแต่ความมืดมิด ไม่มีทางออกมันไม่มีแม้ แสงไฟนำทางคงจะต้องรับมัน ให้ความชั่วที่เจ้าควบคุมจิตใจมันคงทำให้ฉันหลงลืมเรื่องราวที่เคยผ่าน ฉันจะลืมมันมาทุกอย่าง จมไปกับความมืดมิดจิตใจที่ละลายให้เลือดมันไหล ให้ เลิกไป หยุดให้ความเจ็บปวดหยุดความคิดละลายความทรมานให้เลือดมันไหลให้ชนะ ความงง พยายามจะเอาชนะจิตใจที่ยังไม่ตาย ความมืดมนที่กำลังครอบงำสมองข้างใน มันจะชนะ ไหม หยุดจมไปกับความมืดมิดจิตใจที่หลับไหลให้ลืมมันไหล หยุดหยุดความเจ็บปวดหยุดความเจ็บละลายความจำ ให้มันละลายให้ฉันหน่อย
ขอขอบคุณ Horizon Music ห้องซ้อมดนตรี 24 ชั่วโมงค่ะ
ให้เราได้ถ่ายรายการวันละแบนด์แบนด์เดียวก็เฟี้ยวได้